วันนี้เป็นวันเกิดของซูซี่แล้วฉันก็มีของขวัญสุดอลังการที่เธอจะต้องทึ่งสุดๆให้ด้วยว้าว เฮ้ซู
แซมมี่เธอทำฉันตกใจหมดเลยนะ
มาเร็วซูซี่ได้เวลาเปิดของขวัญแล้วเปิดอันนี้จากฉันสิ Happy birthday to Sue Happy birthday to Sue
โอ้แซมมี่ตื่นเต้นจังขอบใจมากๆเลยนะสำหรับของขวัญชิ้นนี้ ป๊อปอิทยูนิคอร์นอีกแล้วเหรอ
ทำไมล่ะพี่สุชาติบอกว่าเขาชอบมากแล้วก็ยังไม่มีใครเคยให้ป๊อปอิทเขาเลยนะ โอ้พระเจ้าเราลืมวันเกิดของแฮมสเตอร์ตัวใหม่ของเราเสียสนิทเลยเราต้องหาอะไรสักอย่างให้เธอนะ
หรือว่าครั้งนี้เราจะลองทำอะไรที่ไม่ต้องใช้ป๊อปอิทดู
เธอพูดความจริงปะเนี่ย
ก็แฮมสเตอร์ไม่น่าจะชอบนี่นา
ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจนะแล้วฉันก็มีไอเดียที่สุดยอดมากๆแล้วด้วย
ไงทุกคนแซมมี่เสนอให้เราทำเขาวงกตป๊อปอิทให้หนูวานิลี่ของเรากันนะ
และห้องแรกก็เสร็จแล้วเออซูซี่ช่วยเอาฉันออกไปเถอะ
ขึ้นมาสิอืมเธอไม่คิดหรอว่าถ้ามีประตูจะดูดีกว่านี้น่ะ
ถ้าอยากได้อะไรก็บอกฉันได้เลยนะ
ได้จ้ะสำหรับตอนนี้เราต้องใช้แผ่นโฟมสักชิ้นมาตัดออกจากกรอบกันเถอะ แซมมี่ถึงตาเธอแล้วนะ
ฉันทำเองคนเดียวไม่ได้แน่นอนฉันไปขอให้พี่สุชาติช่วยดีกว่า
ทุกคนพวกคุณก็ขอให้ผู้ใหญ่ช่วยคุณได้นะ ฮิปเยี่ยมเป็นไงบ้างแซมมี่
ส่วนของฉันเสร็จแล้วเฮ้ทำไมเธอทำนานนักล่ะ
ก็ฉันตัดทุกชิ้นเองนะสิแล้วในเมื่อเธอกลับมาแล้วก็เอานี่แกะลวดให้หน่อยสิจ๊ะ
ของกลวยๆอีกไม่กี่วิฉันก็กลับมาว้าว หรือว่าอาจจะนานกว่านั้นนะ
ระหว่างนี้ประตูของเราก็เกือบจะเสร็จแล้วนะเหลือแค่ต้องรอทำกลไกการเปิดเท่านั้น
เอานี่ซูซี่ทีนี้ก็ทำให้เราดูได้แล้วว่ามันทำงานยังไง
ลวดจะสอนผ่านประตูทั้งสองส่วนไปแบบนี้นะ และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้ที่เหลือก็แค่ยึดประตูให้แข็งแรงเท่านั้น ออกมาแบบนี้ไง
โอ๊ยเฮ้ เฟอร์นิเจอร์ติดอยู่ตรงนี้ฉันต้องใช้รถเครนนะ
<laughs> ฉันเป็นเครนให้เธอได้นะแซมมี่มาตกแต่งห้องแรกของเราให้เสร็จกันเถอะ
โอ้แม่เจ้าน่าตื่นเต้นสุดๆไปเลย แต่ก็ดูเหมือนห้องขังนิดๆแฮะ มีอะไรขยับอยู่แน่โอ้ โหตื่นเต้นจังนั่นอะไรนะซู
ก็จะเป็นโซนถัดไปของภารกิจทำของขวัญวันเกิดให้แฮมสเตอร์ของเรานะสิไปจัดการกันเถอะ ตรงนี้ป๊อปอิทจะเคลื่อนไหวเป็นวงกลมแล้วหนูวานิลี่จะผ่านด่านนี้ไปได้ยังไงกันนะ
ทำไมเธอไม่ปัดกรีวงจรไฟฟ้าแล้วไปรอดูว่าจะเป็นยังไงล่ะ
โอ้ระวังหน่อยสิแซมมี่ ไม่งั้นจะไม่เหลืออะไรให้เราทำงานต่อนะ
พวกคุณไม่ควรใช้ตะกั่วบัดกรีโดยไม่มีผู้ใหญ่คอยดูแลนะ
แบตเตอรี่นี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว แล้วก็เรียบร้อย ได้แล้วติดป๊อปอิทชิ้นแรกเข้าที่เสร็จแล้ว
แต่เราต้องทำอีกสองที่นี่นาไม่ง่ายเลยนะ
มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงเฮ้
เฮ้ซูเธอลืมอะไรไปหรือเปล่า
โอ้จริงด้วยขอบใจจ้า ดูรื่นเริงดีนะว่าไหม
ไปต่อกันที่จุดที่สองกันเถอะเออมาดูนี่สิ
ว้าวที่ว่างเต็มไปหมดเลยเราถ้าคิดว่าจะเอาอะไรวางไว้ตรงนี้ล่ะแซมมี่
เอ๊สัตว์ประหลาดท่อพลาสติกจะกินแฮมสเตอร์แล้วนะ
ไม่ต้องห่วงนะทุกคนเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้เชื่องง่ายมากเลยแล้วเราก็ใช้ท่อพลาสติกตรงนี้เป็นที่กั้นได้ด้วยนะหนูวานิลี่ของเราจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากเลยกว่าจะผ่านไปได้
ใครก็ได้เอาท่อพวกนี้ออกไปได้ไหมพวกมันรักฉันจะตายแล้วช่วยด้วย
ใจเย็นนะพ่อคุณ <laughs> ทีนี้ก็มาเขย่ากันนะ แล้วก็เรียบร้อยเขาวงกตเสร็จแล้ว และเพื่อให้หนูวานิลี่รู้ว่าต้องไปทางไหนเราจะติดกาวลูกศรไว้ด้วย ตรงนี้นะ
สุดยอดของสุดยอดฉันชอบมากๆเลยซูว้าวว้าวว้าว
มีลูกบอลพลาสติกอีกหน่อยการออกแบบส่วนนี้ก็เสร็จแล้ว
และยึดไว้ด้วยกาว ทุกคนไปต่อกันเถอะเรายังเหลืออะไรที่ต้องทำอีกเยอะเลยนะอย่างห้องถัดไปไงต้องทำช่องตรงนี้ให้สูงไว้ก่อนเลยนะ
เราจะใส่แผ่นวงกลมพวกนี้ไว้ด้านในช่องที่มีหลายๆสีทุกช่องแล้วพวกมันก็จะขยับได้ สีม่วงไปตรงนี้นะ แล้วก็
ออกมาเหมือนบาร์บีคิวหลังหลากสีเลย
โอ้เดี๋ยวจะต้องสนุกมากแน่ๆ
ซูอีกนานไหมอะสิ่งกีดขวางชิ้นต่อไปเสร็จแล้วนะ
เลิกมาแอบดูสักทีนะแซมมี่
ทำไมล่ะฉันก็อยากอยู่ตรงนี้ด้วยนี่นะ
ฉันแค่ล้อเล่นจ้า
อยากเห็นห้องต่อไปไหมทุกคนงั้นอยู่ชมกันต่อเลยนะ
ฮึบแล้วแฮมสเตอร์ของเราก็จะต้องกลิ้งไปบนสะพาน <laughs> แน่นอนว่าไม่ความปลอดภัยของหนูวานิลี่ต้องมาก่อนฉันมั่นใจว่าเธอจะข้ามไปได้สบายๆ
น่าตื่นเต้นมากๆเลยเราทำสะพานกันมาตั้งสองแห่งแน่ดูนี่สิเจ๋งสุดยอดเลยว่าไหม
และนี่ก็คือความท้าทายอย่างสุดท้ายในโซนนี้นะประตูพับไงล่ะเราทำขึ้นจากลังและหลอดพลาสติกเลยนะ ทาดาแล้วด่านสำหรับแฮมสเตอร์อีกอย่างก็เสร็จเรียบร้อย
ทุกคนพวกคุณคิดว่าไงบ้างเจ้านี่ดูเหมือนวงแหวนเป่าฟองสบู่ไหม เฮ้เดี๋ยวสิทำไมมีหลายวงนักล่ะ ฉันเหมือนไปหมดแล้วนะโซ
ไม่ได้เอาไว้เป่าฟองสบู่นะแต่เอาไว้ท้าทายหนูวานิลี่ต่างหากดูนี่นะ
โอ้หนูวานิลี่ช่างโชคดีจริงๆฉันอยากให้วันเกิดของฉันสนุกแบบนี้มั่ง
แล้วเราก็จะต้องบัดกรีกันอีกครั้ง แล้วก็ วงแหวนทั้งสามวงก็จะหมุนได้ มาประกอบทั้งหมดและให้แซมมี่ไปทดสอบเป็นคนแรกกัน แล้วก็มาติดสวิตช์กันนะ ไหนดูสิ ใช้ได้แล้ว มาดูนี่กันสิทุกคนท้าทายสุดๆเลยว่าไหม
หลีกทาง โอ้แม่เจ้าโอ้ยเออไม่ได้ผล ที่จริงก็ง่ายมากเลยนะสุดยอดไปเลยเอาอีกรอบสิซู
อืมหนูวานิลลี่โดดสูงขนาดนั้นไม่ได้ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันเร็วๆนี้แหละว่าเธอจะหาทางหนีออกจากห้องนี้ได้ยังไงนะทุกคน ระหว่างนี้เราก็จะกลับไปที่ธีมป๊อปอิทกันอีกครั้ง แต่หนนี้จะมีหนามนะ
โอ้โอ้ห้องนี้เหมือนจะยากอยู่นะซูซี่ปล่อยฉันออกไปที
ได้เลยจ้า
เฮ้ฉันถูกขังอีกแล้วทุกคนช่วยฉันด้วย
ใจเย็นใจเย็นแซมมี่ แล้วก็ทุกคนไม่ต้องห่วงนะ มันไม่คมเลยสักนิด เราจะวางทั้งหมดนี้ไว้ในห้องสุดท้ายของชั้นนี้นะ ตรงนี้เลย
อย่าลืมที่จับเพื่อให้หมุนป๊อปอิทจากด้านนอกได้นะ
ว้าว เหมือนกับกับดักสังหารในคุกใต้ดินเก่าๆเลย
แล้วเรารออะไรกันอยู่ล่ะมาทำให้ยิ่งน่าตื่นเต้นกว่านี้กันเถอะ ว้าวอู้
<laughs>
ดูนี่สิฉันเป็นศิลปินนักกายกรรมแหละ
ฉันมั่นใจว่าแฮมสเตอร์น้อยของเราไม่กลัวอะไรแบบนี้หรอก แล้วตรงนี้เราก็มีสะพานแขวนอีกสองที่นะ
และมีลิฟต์ด้วยเห็นไหมแต่มันจะพาฉันไปไหนล่ะ ว้าวไม่ขึ้นฉันอยากลอง
เรากำลังจะไปตรงใจกลางเขาวงกตกันนะ ตรงนี้จะเป็นขั้นสุดท้ายแล้ว
โซเซ่ทำไมถึงได้นานนักล่ะฉันอยากลองหมุนด้านในตัวลิฟต์แล้วนะ เนโซเธอเสร็จหรือยังลองทดสอบกันเถอะนะ
โอเค เธอขอเองนะ
โอ้ หัวหมุนไปหมดแล้วไม่ไหว โอ้แม่เจ้าไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย <laughs> ว้าวรอแป๊บสิฉันยังไม่พร้อมนะ เออฉันอยู่ในละครสัตว์หรืออะไรหรอ
ด้านถัดไปของเขาวงกตของเราก็คือกระบอกที่เต้นรำได้ไงล่ะ
แล้วพวกมันเต้นแบบไหนล่ะแบบสเต็ปหรือแบบช่าช่าช่า
เป็นแบบที่ไม่เหมือนใครเลยล่ะ จริงๆนะ ฉันเรียกว่าเต้นรำแบบซ้ายและขวา อยากดูไหมล่ะ
เอ๊ะเธอล้อเล่นหรือไงฉันอยากเห็นจนแทบไม่ไหวแล้ว
<laughs> โอเค แต่เราควรประกอบกลไกให้เสร็จกันก่อนนะ ชิ้นนี้ต้องไว้ตรงนี้
เข้าใจแล้วแบบนี้กระบอกก็จะแกว่งไปมาทางซ้ายและขวาได้
เอาล่ะ เสร็จแล้วนะเธอคิดว่าไงบ้างแซมมี่
คิ เราควรไปจุดถัดไปได้แล้วหนูวานิลี่ใกล้จะมาถึงในอีกไม่ช้าแล้วนะ
ทุกคนมาดูนี่กันไหมแซมมี่ฉันรู้ว่าเธอทำอะไรสักอย่างอยู่แต่ฉันไม่รู้เลยว่าจะน่าทึ่งขนาดนี้
ฉันพยายามหนักมากที่จะทำให้มันออกมา perfect นะสะพานหยักสะพานซิกแซกสะพานที่มีวงแหวนลอยได้แต่เราต้องมีลิฟต์ด้วย
และเราก็จะทำกันราวไม้ตรงนี้จะช่วยกำหนดทิศทางให้ลิฟต์นะมาติดกาวไว้ตรงนี้กัน
ฮะงั้นลิฟต์ก็ต้องมีรางด้วย
เธอทำเสร็จหรือยัง
แน่นอนอยู่แล้ว
งั้นก็มาบินกันเลยขอต้อนรับทุกคนขึ้นเครื่องจุดหมายปลายทางวันนี้คือวันเกิดของหนูวานิลี่ค่ะ <laughs> ชิ้นสุดท้ายของเสาลิฟต์ก็คือตัวกั้นที่ทำจากไม้
ตัวลิฟต์ทั้งหมดควรเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงได้
งั้นไปทำกันเลย
อีกนิดเดียวซูจับไว้นะแล้วก็ เรียบร้อย
เย้ทีนี้ก็มาทำซ้ำกับอีกด้านนะเพื่อที่หนูวานิลี่จะได้ไปถึงชั้นสามได้ ฮีบเราน่าจะทำกันเสร็จแล้วนะ
ทุกคนพวกคุณอยากเห็นตัวอย่างของโซนสุดท้ายกันก่อนไหมมาดูนี่สิ <laughs> เป็นไงถ้าพวกคุณชอบกดไลค์ให้ด้วยนะ
<laughs> แซมมี่แบบนั้นพวกเขามองอะไรไม่เห็นหรอกนะ
โอ้ซูฉันชอบมากเลยจริงๆมีแต่ของสีสันสดใสเต็มไปหมด
งั้นก็มาเพิ่มสิ่งกีดขวางกันเหมือนกระบอกที่กลิ้งได้อันนี้
ทีนี้เราก็มีไม้เสียบบาร์บีคิวอันใหม่กันแล้ว
แล้วมันก็จะทำงานด้วยไฟฟ้าด้วยนะ
การจะผ่านด่านเขาวงกตแบบนี้ได้พวกคุณจะต้องฝึกฝนอย่างหนัก
ถ้าอยากลองกระโดดผ่านกรอบนี้ไหม
เออไม่ล่ะมันเหมือนของสำหรับแฮมสเตอร์มากกว่า
<laughs> งั้นก็มาทำลูกกรงกันตรงนี้หนูวานิลี่จะต้องแทรกตัวผ่านไป โอ้จะต้องสนุกมากแน่ๆ ทีนี้ก็มาเพิ่มสิ่งกีดขวางอีกอย่างกันนะ
ว้าววงล้อนี่สุดยอดที่สุดเลยฉันอยากลองเล่นดูสักครั้งจัง
ก่อนจะขออะไรต้องระวังหน่อยนะแซมมี่เธออยากกลายเป็นแฮมสเตอร์หรอ
ไม่เอาหรอกฉันชอบที่ฉันเป็นเมือกแบบนี้แล้วฉันก็อยากเห็นชั้นอื่นๆด้วย
งั้นก็นี่เลยตรงนี้แฮมสเตอร์ปุกปุยของเราจะได้กินขนมแสนอร่อยของเธอนะยังขาดชิ้นสุดท้ายอีกแค่ชิ้นเดียวนั่นคือกระบอกที่กลิ้งได้ซึ่งทำจากลังกระดาษแบบวงกลมและหลอดเราจะติดเข้ากับผนังด้วยแท่งไม้แบบสั้นกันนะ
และกลไกที่เราคุ้นกันดีก็จะทำให้มันหมุนได้อย่าเพิ่งไปไหนนะทุกคนพวกคุณใกล้จะได้เห็นการผจญภัยในเขาวงกตของหนูวานิลี่กันแล้ว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday หนูวานิลลี่เขาวงกตป๊อปอิทนี่ทำมาให้เธอ
โอ้เธอดูตะลึงหน่อยๆนะ โอเคที่รักเข้าไปเลยจ้า
ไปเร็วเจ้าของวันเกิด หนูวานิลลี่อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ เฮ้เธอหยุดแวะพักอาบน้ำหรือไงเนี่ย
โอ้ยเธอน่ารักจัง
เธอดูเหมือนจะไม่เข้าใจจุดประสงค์ของภารกิจนี้เท่าไหร่เลยนะ
ให้เวลาเธอหน่อยสิแซมมี่ เธอก็แค่อยากรอบคอบน่ะ ใช่เลยจ้าที่รัก
เย้ กว่าจะไปได้ โอ้เธอผ่านไปได้แบบมืออาชีพเลย
<laughs> แล้วเธอก็สนุกมากๆเลยด้วย
โอ้โอเธอไปต่อไม่ได้เหรอ เราควรช่วยเธอไหมอะซู
ไม่จ้าแซมมี่ เธอไม่เป็นไรหรอก ทำได้ดีมากเลยจ้ะหนูวานิลลี่ ห้องท่อต้องน่าสนใจมากๆแน่
ไม่นะซูต้องน่าสนใจต่างหาก <laughs> ว้าวเห็นเมื่อกี้นี่ไหมเธอตัวอ่อนมากๆเลย แล้วฉันก็มั่นใจด้วยว่าเธอแอบไปฝึกพิเศษแบบแฮมสเตอร์มาเพื่อเตรียมตัวฝ่าเขาวงกตนี้
เธอน่าจะคิดถูกนะแซมมี่ ดูนั่นสิ
ไปได้สวย สวยมาก
โอ้ห้องบาร์บีคิวลัง ดูแล้วก็น่าจะไม่มีอะไรยากเกินไปสำหรับแฮมสเตอร์น้อยผู้กล้าหาญของเราด้วยนะ
สะพาน เฮ้ เราสุดๆไปเลยนี่นา
หนูวานิลี่นี่เป็นแฮมสเตอร์ที่เคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วมากๆเลย
แล้วเธอก็มีทักษะการจับทิศทางที่ยอดเยี่ยมมาก ดูสิเธอวิ่งผ่านประตูไปยังไงเหมือนนักเปิดประตูระดับมืออาชีพเลย ฮ่าฮ่า เอาล่ะโซนนี้จะผ่านยากมากๆเลยนะ
แต่สำหรับหนูแฮมสเตอร์ที่ฉลาดอย่างหนูวานิลี่ต้องรู้อยู่แล้วว่าจะหลบสิ่งกีดขวางยังไง
ทำได้เยี่ยมเลย ไปเร็วดูวานิลี่ไปเลย เฮ้เธอคิดจะเล่นโกงงั้นเหรอ
เธอก็แค่ดูเฉยๆว่าต่อไปจะเป็นอะไรนะ
ไปลองขึ้นเล่นๆสักหน่อยเป็นไง
ฉันคิดว่าเธอชอบหมาหมุนนี้นะ <laughs> ไปเร็วหนูวานิลี่ไปต่อเลย
ซูซี่เตรียมหมุนป๊อปอิทได้
เจ้าค่ะได้ค่ะ
โอ้เธอใจกล้ามากๆเลย แล้วก็น่ารักด้วย
อ่ากระบอกเต้นรำ
รู้ไหมฉันก็เต้นให้เธอดูได้นะ
เอาไว้หลังเล่นเขาวงกตนี้นะแซมมี่หนูวานิลี่จะสอนเธอเองว่าต้องเต้นยังไง
เฮ้
<laughs>
พยายามอีกนิดเดียวแล้วก็ สำเร็จแล้ว มาดูกันเร็วว่าเธอจะผ่านตรงนี้ไปได้ยังไงเฮ้
แย่หน่อยนะที่เธอต้องผิดหวังแซมมี่แต่สะพานที่เธอทำมาแทบไม่เป็นอุปสรรคของหนูวานิลี่เลย
อันที่เป็นป๊อปอิทนี่ก็ใช้ไม่ได้หรอ
เกรงว่าจะไม่นะ ดูสิว่าเธอวิ่งขึ้นลงได้อย่างราบรื่นขนาดไหน ลุยเลยสาวน้อยเธอคุ้นกับลิฟต์ดีแล้วนี่นา ไปกันเลย
โอ้ถ้าหยุดแวะพักเสริมสวยสักนิดแน่ <laughs> ฮะอันนี้ยากอยู่นะอย่าประมาทล่ะหนูวานิลี่
ใช่แล้วเธอใกล้จะไปถึงจุดหมายแล้วนะ ทำได้เยี่ยมเลย
เหลืออีกแค่สองห้องเท่านั้น โว้ว
เร็วเข้าหนูวานิลี่เบียดผ่านไปเลยอีกนิดเดียว เย้
ฉันต้องบอกว่าประทับใจสุดๆเลยซูหนูวานิลี่ฉลาดมาก
ไม่จำเป็นต้องบอกหรอกแซมมี่ไม่จำเป็นเลย
ผ่านไปได้อีกช่วงแล้ว ไม่ไม่ไปตรงช่องนั้นสิที่รัก ใช่แล้ว แล้วก็กลิ้งไปในนั้นกันได้ <laughs>
เหลือแค่อีกนิดเดียว ถ้าเกือบจะถึงแล้วนะจ๊ะหนูวานิลลี่ ทำได้เยี่ยมมาก
อะไรก็ขวางแฮมสเตอร์ที่สุดยอดอย่างเธอไม่ได้เลยจริงๆ ประทับใจสุดๆ
เธอเป็นเจ้าของวันเกิดสุดน่ารักของเราเลยนะ
แล้วเธอก็มาถึงเส้นชัยแล้ว เหลืออีกแค่ไม่กี่ก้าว
โอ้หวังว่าเธอจะไม่กลัวที่ต้องเข้าไปในท่อนี้นะ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยสาวน้อย
วานิลลี่ผ่านป่าสายรุ้งไปได้อย่างสง่างาม แต่อะไรจะรอเธออยู่ข้างหน้ากันนะ บันไดเป็นสิ่งกีดขวางที่ง่ายดายมากสำหรับสาวน้อยผู้ชาญฉลาดคนนี้ โอ้เธอเริ่มเร่งความเร็วขึ้นแล้ว แล้วก็
วู้ฮู้
โอเค ทีนี้ถึงตาฉันไปลองท้าทายบ้างแล้วหลบหน่อย อืม ฉันต้องเลี้ยวตรงไหนกันนะ
ทุกคนถ้าพวกคุณชอบงานประดิษฐ์ชิ้นนี้ กดไลค์ให้พวกเรา และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ
โอเค ไม่ตลกเลยนะ ฉันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยซูซี่